กุ๊ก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 ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่เด็กวัดโป่งชัย อ่ากุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ ลูกเจี๊ยบหายหมดเลย มีแต่พ่อไก่กับแม่ไก่ พ่อไก่กับแม่ไก่ แม่ไก่ลงจาก ลงจากรังมาเหรอลูก ฟักไข่เลย ออกจากรังมาเนาะ ไข่นั้นนี่ก็หน้าร้อน หน้าร้อนไข่ไม่ค่อยได้ผลนะไข่ มากินข้าวกันเลย กินข้าวกันแล้วกินข้าวกันแล้ว ไข่หน้าร้อนไข่ ร้อนเกินไข่เน่าหมดเลย ไข่เน่าระเบิดโบ๊ะบะโบ๊ะบะ อุณหภูมิ ไม่สม่ำเสมอ ทำให้ไข่ไม่ได้ ไม่ได้ออกตาม <laughs> ไม่ได้ออกไม่ได้ไม่ได้ผล ฟักออกไม่ได้ผล เหมียว แม่เหมียวเดินมาเล่นกัน <laughs> เดี๋ยวกินข้าวแล้ว เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดินมาดูไก่กินข้าวบ้าง เดินมาดูไก่กินข้าวบ้างแล้ว เหมียวเหมียวไก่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 เหมียวเหมียว ครับวันนี้หลวงปู่ขอนำภาพบรรยากาศ เช้าวันนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ ตอนนี้ถ่ายตอนเช้าแต่เวลาอัปโหลด โพสต์ไปไม่รู้ว่า จะออกไปเวลาไหนนะ เครื่องนี้ก็โหลดช้า เนื่องจากไม่ค่อยได้ทำบ่อย มีผู้ติดตามน้อย ก็ทำไปก็ ไม่มีใครดูก็เลยไม่ค่อยได้ทำทำแต่ช่องอื่นทำแต่ช่อง แอลเนื้อกันเจ้าแอลเนื้อกันเจ้ามีผู้ติดตามมีผู้ดูชมเยอะก็ จะทำช่องนั้นเนาะ เขาก็ฝากทุกคนทุกท่าน ดูช่องนี้ด้วยเนาะดูช่องนี้ได้ติดตามด้วย เพื่อเป็นสะพานบุญเป็นสะเพียงเสบียงให้กับน้องๆเหมียวน้องไก่ได้อยู่ได้กิน ขออนุโมทนาสาธุสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ